กันจอมพลังพาเกตีสาวชาวพม่าผู้เคราะห์ร้ายมาเก็บของที่บ้านแม่สามี พร้อมล่ำลาเพื่อเดินทางไปพักรักษาตัวอยู่กับหมอปลาที่จังหวัดเพชรบุรี พร้อมประกาศหากทหารเมียนมาสามารถจับตัวผู้กระทำความผิดได้ พร้อมดำเนินให้ได้รับโทษอย่างสาสม มีรางวัลให้ 100,000 บาท ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งหาทางควบคุมป้องกันการจำหน่ายน้ำกรดซึ่งเป็นสารเคมีอันตรายเผยขณะนี้มีหญิงสาวที่โดนสาดน้ำกรดร้องขอความช่วยเหลือเข้ามาแล้ว2ราย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากกรณีนายกัณฐัศว์ พงษ์ไพบูลย์เวชหรือกันจอมพลัง ได้นำรูปภาพสภาพสองแม่ลูกที่ถูกราดด้วยน้ำกรดเข้าตามใบหน้าและร่างกาย มาโพสต์ลงในเฟซบุ๊กเมื่อทุกคนเห็นต่างรู้สึกหดหู่และสงสารสองแม่ลูกเป็นอย่างมาก โดยกันจอมพลังได้เขียนระบุว่าเรื่องราวชวนหดหู่ใจ โดยเป็นเรื่องราวของสาวที่ถูกเมียใหม่นำน้ำกรดมาราดใส่จนทำให้หูหลุด ใบหน้าผิดรูปแถมลูกน้อยวัย 8 เดือนยังโดนด้วย จนตาบอดทั้งสองข้าง แม่อุ้มลูก 8 เดือนจากกาญจนบุรีมาขอให้ผมช่วย แม่ถูกเมียคนที่สองของพ่อแม่ถูกเมียคนที่สองของพ่อย่องเอาน้ำกรดมาราดหัวแม่ตอนอาบน้ำน้อง 8 เดือน จนแม่หูหลุดหน้าเหลวผิดรูป แขนใช้ได้ข้างเดียวและทั้งตัวแม่พยายามอยู่นิ่งๆ เพื่อไม่ให้น้ำกรดโดนน้อง แต่ก็ไม่พ้นเมียอีกคนของพ่อเห็น จึงเอาน้ำกรดมาราดใส่น้องทั้งตัวจนตาบอดสองข้าง หน้าตัวเละเหลวผิดรูปปัจจุบันพ่อทิ้งแม่และลูกไปมีเมียใหม่ คนก่อเหตุลอยนวลผมรับปากช่วย เคสแบบนี้ต้องเจอผมสงสารน้องมาก ส่งน้องตกนรกทั้งเป็นเลย มันจะได้รับผลของการกระทำอย่างสาสม เวลาต่อมาพลตำรวจตรีนครินทร์สุคนทวิทย์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีจึงเร่งดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงจนกระทั่งได้รับรายงานข้อเท็จจริงจากพันตำรวจเอกไพฑูรย์ศรีวิไลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีว่าเมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2566 เวลาประมาณ 18 นาฬิกาขณะที่นางเกตีอยู่บ้านเช่าไม่ทราบเลขที่ซอย 3 เมืองพญาตองซูประเทศเมียนมาและกำลังอาบน้ำให้เด็กหญิงกอย่าลูกสาวอยู่ต่อมาได้มีนางสาวชอนสัญชาติเมียนมามาหาที่บ้านและได้ใช้น้ำกรดบรรจุในขวดพลาสติกสีเหลืองจำนวน1ขวดสาดใส่นางเกตีได้รับบาดเจ็บที่บริเวณศีรษะใบหน้าด้านขวาใบหูคอและร่างกายทั้งตัวและเด็กหญิงกอย่าลูกสาวได้รับบาดเจ็บที่บริเวณใบหน้าร่างกายทั้งตัวและตาบอดทั้งสองข้างโดยมีคนเรียกรถพยาบาลนำตัวนางเกตีและเด็กหญิงกอย่าลูกสาวไปรักษาที่อนามัยในอำเภอพญาตองซูประเทศเมียนมาแล้วส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านพระเจดีย์3องค์หมู่ที่9ตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรีและต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลสังขละบุรีและส่งต่อไปโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาก่อนจะส่งแยกกันไปรักษาที่โรงพยาบาลนพรัตนราชธานีและโรงพยาบาลศิริราชโดยนางเกตีใช้เวลารักษาตัว3เดือนเด็กหญิงกอย่าลูกสาวใช้เวลารักษาตัว5เดือนต่อมา9มีนาคม 2567 นางเกตีจึงได้มาร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรสังขละบุรีให้ดำเนินคดีกับนางสาวชอนไม่มีชื่อสกุลสัญชาติเมียนมาจนกว่าคดีจะถึงที่สุดพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรีได้ทำการสอบสวนผู้กล่าวหาพยานไว้แล้วและได้ทำหนังสือเสนอไปยังสำนักงานอัยการสูงสุดที่ตช 0022 กจ 3 วงเล็บ 14/716 ลงวันที่ 12 มีนาคม 2567 เรื่องขอให้อัยการสูงสุดพิจารณาดำเนินการตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 20 ว่าการกระทำของผู้ต้องหาเป็นความผิดนอกราชอาณาจักรหรือไม่ ต่อมาตามหนังสือสำนักงานอัยการสูงสุดที่อส 0033.1/245 ลงวันที่ 5 เมษายน 2567 เรื่องคืนการสอบสวนกรณีขอให้อัยการสูงสุดพิจารณาดำเนินการตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 20 อัยการสูงสุดพิจารณาแล้วเห็นว่าคดีนี้เกิดขึ้นและสำเร็จลงในประเทศสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาซึ่งอยู่นอกราชอาณาจักรไทยโดยไม่ปรากฏว่ามีการกระทำส่วนหนึ่งส่วนใดได้กระทำในราชอาณาจักรไทยเมื่อเวลา 10:30 น.วันนี้กันจอมพลังพร้อมด้วยทีมงานพานางเกตีเดินทางมาถึงสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรีโดยมีนายสุริยศักดิ์เหมือนอ่วมนายอำเภอสังขละบุรีพันตำรวจโทกิตินัทปรีชาวุฒิวงศ์รองผู้กำกับการปราบปรามสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรีเจ้าหน้าที่มูลนิธิวันสกายสมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอสังขละบุรีให้การต้อนรับก่อนจะประชุมร่วมกันที่ห้องประชุมสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรีโดยกันจอมพลังได้กล่าวขอบคุณทุกหน่วยงานที่ให้ความช่วยเหลือนางเกตีและน้องกอย่าทั้งการรักษาพยาบาลเบื้องต้นการส่งตัวเข้ารับการรักษาต่อการให้ความช่วยเหลือเรื่องเงินในระหว่างการรักษาตัวโดยนางเกตีได้ยกมือไหว้และกล่าวขอบคุณทุกคนที่ให้ความช่วยเหลือในโอกาสนี้นายอำเภอสังขละบุรีได้เป็นตัวแทนมอบเงินช่วยเหลือของกิ่งกาชาดแก่นางเกตีและลูกคนละ 3,000 บาทนอกจากนั้นก่อนหน้านี้เคยรวบรวมเงินจากสมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอสังขละบุรีให้นางเกตีและลูกจำนวน 14,000 บาทนายสุริยศักดิ์เหมือนอ่วมได้พูดและให้กำลังใจรวมทั้งเปิดเผยว่าที่ผ่านมาทางอำเภอสังขละบุรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้าช่วยเหลือดูแลตลอดมาตั้งแต่ได้รับแจ้งจากทางโรงพยาบาลสังขละบุรีตามพันธกิจของงานกาชาดที่ไม่ว่าจะเป็นคนเชื้อชาติใดสัญชาติใดเราก็พร้อมให้ความช่วยเหลือขณะที่กันจอมพลังได้ให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงสืบหาข้อมูลเนื่องจากได้รับข้อมูลว่านายตีหาสามีนางเกตีมีส่วนเกี่ยวข้องกับกระบวนการขนแรงงานต่างด้าวเข้าประเทศไทยและพบว่าที่ผ่านมามีการเดินทางเข้าออกประเทศไทยหลายครั้งจากนั้นกันจอมพลังพร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้เดินทางไปยังบ้านของนางหวานอายุ 52 ปีซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านน้ำเกิ๊กหมู่ที่ 8 ตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อเก็บของใช้ส่วนตัวของตนเองและลูกสาวโดยนางเกตีและกันจอมพลังได้ใช้เวลาพูดคุยกับนางหวานแม่ของสามีนานกว่า 30 นาทีขณะที่นางหวานกล่าวว่าขอขอบคุณกันจอมพลังที่ได้ช่วยเหลือลูกสะใภ้และหลานของตนเองจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตนก็รู้สึกเสียใจกับการกระทำของนางชอนโดยต้นเหตุเกิดมาจากนายตีหาลูกชายของตนเองหลังเกิดเหตุได้พานางเกตีและลูกสาวเข้ารับการรักษาและพักฟื้นที่บ้านหมดค่ารักษาไปมาก 400,000 บาทเพราะรักและสงสารลูกสะใภ้และหลานมากโดยก่อนเดินทางกลับนางเกตีได้ก้มลงกราบแทบเท้านางหวานแม่สามี ก่อนจะโอบกอดพร้อมขอบคุณทั้งน้ำตาที่ให้ความรักและเมตตาตลอดระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันมา เช่นเดียวกับกันจอมพลังที่กล่าวขอบคุณนางหวานที่ดูแลนางเกตีและลูกสาวด้วยดีตลอดมา พร้อมรับปากจะดูแลและให้การรักษานางเกตีและเด็กหญิงกอย่าให้ดีเท่าที่จะทำได้ หากเป็นไปได้ในอนาคตอยากให้นางหวานพานายตีหะลูกชายไปเยี่ยมนางเกตีและน้องกอย่าบ้าง กันจอมพลังเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าตนเดินทางมาสังขละบุรีเพื่อพานางตีหะมาเก็บของใช้ส่วนตัวของเธอและลูกสาวเนื่องจากต้องพาทั้งสองคนแม่ลูกไปอยู่บ้านหมอปลาที่จังหวัดเพชรบุรี โดยทางหมอปลาได้จัดทำห้องปลอดเชื้อเอาไว้ให้อยู่เป็นที่เรียบร้อย ส่วนแนวทางในการรักษาตัวกลุ่มเพื่อนกันจอมพลังได้รวบรวมเงินเอาไว้อยู่ที่ประมาณ 900,000 บาท จะนำเงินตรงนี้มารักษาตัวทั้งแม่และลูก ในส่วนของนางชอนมือราดน้ำกรดตอนนี้ตนได้ตั้งค่าหัวไว้ 100,000 บาท ถ้าเจ้าหน้าที่ทางการเมียนมาหรือเจ้าหน้าที่ของชนกลุ่มน้อยทั้งกะเหรี่ยงและมอญสามารถนำตัวนางชอนมารับโทษอย่างสาสมได้ ตนพร้อมมอบเงิน 100,000 บาทให้ทันทีตามที่ได้ประกาศไว้ พร้อมทั้งอยากฝากให้หน่วยงานทั้งประเทศไทยและเมียนมาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ เนื่องจากอาจมีการลอกเลียนแบบต่อไปหากไม่มีบทลงโทษที่จริงจัง ขณะนี้ในประเทศไทยเองตนเองได้รับการร้องเรียนจากผู้ได้รับความเดือดร้อนจากกรณีโดนทำร้ายด้วยการเอาน้ำกรดสาดใส่และ2ราย ซึ่งถือว่าเป็นการกระทำที่ตนเองรับไม่ได้ จึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้มงวดกับการบังคับใช้กฎหมายในการนำตัวผู้ก่อเหตุมาลงโทษ รวมทั้งเร่งหามาตรการควบคุมการจำหน่ายน้ำกรดอย่างจริงจัง
เงินช่วยเหลือในส่วนของน้องที่เก็บว่าคอยดูแลมาโดยตลอดเนี่ยให้นะครับนะก็ได้มาประมาณ10,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณทางท่านนายอำเภอนะครับทางท่านผู้กำกับแล้วก็สภ.สังขบุรีด้วยนะครับทางท่านนายอำเภอเนี่ยก็ดูแลนะครับมาตั้งแต่แรกนะทางสภ.เนี่ยวันนี้ก็รับข้อมูลในส่วนที่ว่า ทาง FC เนี่ยแจ้งว่ามีการนำคนหลบหนีเข้าเมืองไทยเนี่ยนะว่าอันเนี้ยข้อมูลส่วนนี้ไปขยายผลต่อแล้วว่าตัวนี้เนี่ยจะทำอะไรยังไงต่อบ้างนะครับแล้วก็หลังจากที่ พูดคุยกันที่สภ.เสร็จนะครับก็เดินทาง มาที่บ้านนะครับของทาง แม่ของผู้ชาย นะครับซึ่งผมคุยกับทางแม่เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกได้เลยคือ แม่ก็เป็นคนน่าสงสารนะจิตใจดีคือเขาก็รู้สึกเสียใจรู้สึกอายที่ลูกเขาเนี่ยเป็นต้นเหตุของเรื่องนี้ซึ่งแม่เขาบอกว่าถึงลูกเขาเนี่ยจะไม่ใช่ คนศาสตร์แต่แม่เขาเนี่ย ก็รู้สึกว่าลูกเนี่ยคือต้นเหตุที่ทำให้ผู้หญิงเนี่ยมีปัญหากัน นะครับเขาก็พยายามพูดให้ผู้ชายเนี่ยมารับผิดชอบแต่ตัวผู้ชายเองเนี่ยมันก็ยังคิดไม่ได้นะเวลานี้นะก็ไม่เป็นไรนะครับหลังจากนี้ก็เดี๋ยวทางน้องเนี่ยพอไปอยู่ที่บ้านพี่หมอปลาผมก็ฝากคุณแม่แล้วกันว่า ทางคุณแม่เนี่ยเขาก็จะมีโอกาสจะพามันไปเยี่ยมลูกนะครับแล้วก็เมื่อกี้ก็มีการล่ำลาก็กราบเท้า ก็ ก็ล่ำลากันนะครับ วันนี้นะครับผมพาไปที่ทางโรงพยาบาลศิริราชนะครับไปพบทางอาจารย์แพทย์นะครับแล้วก็เอาประวัติจากที่โรงพยาบาลของเกตีเนี่ยเอาจากที่นพรัตน์ทางท่านผอ.โรงพยาบาลเนี่ยก็เมตตาให้ประวัติมาเป็นที่เรียบร้อยทางศิริราชเนี่ยในส่วนของเกตีเนี่ยไม่สามารถที่จะเบิกอะไรได้นะครับในส่วนของค่าใช้จ่ายตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยมีทั้งผมแล้วก็เพื่อนๆแล้วก็ในส่วนของสปอนเซอร์นะครับก็สนับสนุนมาทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ 900,000 กว่าบาท นะครับที่ให้เกตีเนี่ยกับน้องเนี่ยไว้รักษาตัวคือยาอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นยานอกรายการเนี่ยเราก็จะจ่ายดูแลให้นะครับแล้วก็ตอนนี้มีเพื่อนผมนะ เขาขอไม่ออกนามแต่ ถ้าน้องกอย่าโตเขาจะส่งกอย่าเรียน นะครับจนจบเอาให้เรียนให้ดีที่สุดเท่าที่น้องอยากจะเรียนนะครับก็ ผมเชื่อว่าเวลานี้ทุกคนที่มาช่วยตรงนี้ไม่มีการแบ่งสัญชาติไม่มีแบ่งแล้วว่าเป็นคนไทยคนมอญคนพม่าทุกคนมาช่วยด้วยคำว่าเป็นคน น่าชื่นชมมากผมบอกเลยสิ่งที่ผมอยากชื่นชมคือผมอยากชื่นชมที่สังขบุรีนะครับเป็นพื้นที่ห่างไกลคนอาจจะไม่เห็นเลยว่าทำงานอะไรบ้างแต่วันนี้ผมมาเห็นกับตาตัวเองว่า เฮ้ยเขาตั้งใจทำงานทุกคนแข็งแกร่งร่วมช่วยกันงบบางหน่วยงานบางคนเนี่ยไม่มีงบต้องใช้เงินตัวเองมารวมซื้อนมซื้ออะไรให้เขาเนี่ยช่วยกันมาก่อนหน้านี้เนี่ย โอ้ผมชื่นชมครับนะก็อยากให้ หลายๆคนดูที่นี่ไว้เป็นตัวอย่างแล้วกัน นี้นะครับนะผมเพื่อนๆแล้วก็ FC นะครับตอนนี้ตั้งเงินส่วนนี้เอาไว้ 100,000 นะครับถ้ามีทหารในฝั่งเมียนมานะครับเอาตัวของ2คนนี้หรือว่าเอาตัวของไอซอนก็ได้อะ จับตัวแล้วลงโทษต้องงี้นะไม่ใช่จับแล้วปล่อยนะจับมาเอาเงินนี้ไม่ได้นะจับแล้วลงโทษ ในรูปแบบของเขาได้แบบสะสมนะผมยินดีเนี่ยตอนนี้ผมอยู่ที่สังขะผมยินดีเอาเงินไปให้เลย 100,000 นะครับหรือว่าถ้าท่านจับได้แล้วท่านมีรูปมีคลิปส่งมาให้ผม เดี๋ยวผมจัดการเอาเงินมาให้ท่านเลย นะครับสิ่งที่มันไม่ควรเกิดขึ้นเลยคือ การลงมือกับเด็ก คือการลงมือกับใครก็ไม่ได้แล้วนะแต่เนี่ยคือมันไร้มนุษยธรรมมากๆนะครับเอาน้ำกรดราดใส่น้องเพียงแค่2 เดือนแล้วน้องเนี่ยนอนหงายอยู่ในท่านอนหงายน้องไม่มีโอกาสที่จะปกป้องตัวเองเลย นะครับคือไม่ว่าผู้ใหญ่จะมีปัญหาอะไรกันเด็กไม่เกี่ยวนะครับคุณควรจะมีหัวใจของความเป็นมนุษย์บ้างนะเรื่องเนี้ย ผมถึงอยากให้ ไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่ฝั่งนู้นฝั่งเมียนมาเนี่ยจับตัวได้เพราะมันเหมือนเป็นบรรทัดฐานของทางสังคมเรื่องหนึ่งถ้าคนที่ก่อเหตุรุนแรงเอาน้ำกรดราดผู้หญิงเอาน้ำกรดราดเด็ก แล้วไม่ถูกดำเนินการหรือถูกดำเนินการเพียงแค่แบบหยุมหยิมอ่ะ ผมบอกเลยนะครับในพื้นที่ของท่านจะสาดน้ำกรดกันวุ่นวายคนทำก็เห็นว่าแบบอ๋อโดนแค่นี้มันก็จะยิ่งทำแบบนี้ มันไม่แฟร์กับผู้ถูกกระทำนะผมอยากให้ท่านเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้ให้สังคมดูเป็นตัวอย่าง active กับเรื่องนี้นะครับนะในประเทศไทยก็เช่นกัน ไม่ใช่ว่าเคสนี้ เกิดที่ฝั่งเมียนมาประเทศไทยไม่มีนะครับ ตอนนี้มีเคสที่ถูกสาดน้ำกรด เป็นคนไทยสาดคนไทยอยู่ที่ผมอีก2เคส ซึ่งผมว่าเรื่องของน้ำกรดเนี่ย ต้องหันมาดูกันแล้วนะครับ มันหนักกว่าการเอามีดเสียบ อีกนะ อันเนี้ยคือแผลเสียบเนี่ยแผลเป็นมันยังมีบางรูยัง แต่นี่คือเขาทรมานเหมือนตายทั้งเป็นไปตลอดชีวิตในส่วนของน้องกอย่าเห็นไหมจาก2เดือน8เดือนน้องยังทรมานนั่งรถยัง เดี๋ยวหายใจไม่ออกหายใจไม่ได้อย่างเงี้ยแล้วน้องต้องทนอย่างเงี้ยอีกไม่รู้กี่ครั้งผมว่าหน่วยงานที่ดูแลในส่วนของทางน้ำกรดเนี่ยท่านต้อง หันเข้ามาโฟกัสในส่วนนี้แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ในไทยก็เกิดขึ้น2เคสแล้วน้ำกรดเนี่ยมัน ฆ่าคนตายทั้งเป็นนะเนาะอยากให้ท่านหันมาดูเรื่องนี้นะครับ